แล้วลองยิงไกลโอ้โหเรียบร้อย
แล้วยิงเองลูกนี้โอ้โหครับ
ยิงโลกนี้โอ้โห
แล้วลองยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหลูกนี้สุดๆเลยครับ
ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกจบลงไปแล้วแต่ความทรงจำจากทุกประตูยังคงอยู่ไม่หายไปไหนวันนี้ ZENSE Football ขอเลือกสิบประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้ซึ่งนับเฉพาะตั้งแต่เซนได้เข้ามารับผิดชอบการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ ตั้งแต่นัดที่ สิบเอ็ด เป็นต้นมาแต่ละประตูจะสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลย ประตูนี้ไม่ติดก็คงไม่ได้จังหวะยิงไกลกว่าครึ่งสนามของโกชิ โอคูโบะในเกมที่ระยอง เอฟ ซี บุกไปแพ้สิงห์ เชียงราย ยูไนเต็ด สองประตูต่อสาม
ผู้ตัดสินให้ทุ่มเลยครับ โชจิฮุนอ้าวไปเสียบอลตรงนี้ได้โต้ขึ้นมาแล้วครับแล้วลองยิงไกลโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหโกชิโอคุโบะครับ โอ้เสียบอลตรงนั้นแล้วก็เห็นนะสรานนท์ออกมาไกลครับยิงซะเลยครับเอาละครับไล่มาอีกทีนึงครับสองสาม
โอ้โหลูกนี้ครับเป็นประตูที่สองของโอคุโบะในนัดนี้ด้วยครับดูครับ โชว์เดี๋ยวพลาด มองเห็นแล้วก็ยิงเลยครับโอ้โหสรานนท์ถอยไปแล้วไม่ทันจริงครับ
คือยิงดีมากนะครับน้ำหนักทิศทางมาพร้อมกันเลยครับ โอ้โหยิงไกล ท้ายเกมแบบนี้น้ำหนักโอ้โหเป๊ะจริงๆครับ ทำให้ระยองนี่มีฮึดขึ้นมาแน่นอนครับ
อีกประตูที่ยิงไกลอย่างกับเดวิดเบคแฮมเป็นของสิทธิโชค ภาโสในวันที่ยังเล่นให้ตราด เอฟ ซี ตีเสมอ พี ที ประจวบ สองประตูต่อสองแต่สุดท้ายก็แพ้ สี่ประตูต่อสอง
เก็บบอลจังหวะสองได้ครับลุยต่อทันทีครับสิทธิโชค สิทธิโชค ภาโสมองยาวแล้วยิงไกลลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหสิทธิโชค ภาโสครับเห็นจังหวะของขวัญใจออกมาไกลครับยิงซะเลยครับประตูสุดสวยเลยครับตราดตีเสมอสองประตูต่อสอง
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นสุดยอดประตูของสิทธิโชค ภาโสเลยครับลูกนี้ สวยงามจริงๆครับตาไวมากแล้วก็ทำได้ด้วยครับโอ้โหน้ำหนักพอดีครับความแม่นยำพอดีครับสิบเต็มสิบครับลูกนี้ครับ
คือเสียบใต้คานเลยนะครับลูกนี้เนี่ย
โอ้โหถอยกลับไปไม่ทันจริงๆครับขวัญชัยเรียบร้อยครับ
โอ้โหเนี่ยนะอย่างที่บอกครับเด็กคนนี้นี่พรสวรรค์เต็มเปี่ยมจริงๆครับ
อีซ้ายมหากาฬในปีนี้ต้องยกให้ยอดรัก นาเมืองรักเกมที่อัดด้วยซ้ายแบบเต็มๆบอลติดไซก้อยนิดๆแต่สุดท้ายก็แพ้คาบ้านให้พีทีประจวบหนึ่งประตูต่อสาม
คือบอลเนี่ยของระยองจะไปขึ้นทางซ้ายซะเยอะนะครับที่ยอดรักนาเมืองรักนั่นแหละครับเอาครับยอดรักพาบอลขึ้นมา มองในกรอบเขตโทษแล้วยิงเองลูกนี้โอ้โหครับลูกนี้ยิงอย่างสวยเลยครับยอดรักนาเมืองรักตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งไม่ต้องรับเลยครับ
นี่ฮะลากมาแล้วมองตรงนี้สามสิบห้าหลาได้กดบอลออกจากเท้าอย่างกับกระสุนปืนเลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะขอใช้อีกครั้งครับเต็มข้อครับจังหวะนี้สามเหลี่ยมแล้วติดสแตมชนคานเช็ดแล้วลงมาข้างล่างโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับยอดรักนาเมืองรัก
อืมคือขวัญชัยพุ่งเต็มที่แล้วครับแล้วดูครับลูกยิงเนี่ยพุ่งมาแล้วเช็ดคานเข้าไปเลยครับเกือบจะตรงสามเหลี่ยมนู่นเลยครับโอ้โหทีเด็ดจริงๆครับลูกยิงไกลของยอดรักนาเมืองรัก
จังหวะนี้
นอกจากจะเปิดเก่งแล้วปิดก็เฉียบไม่แพ้กันลูกยิงไกลขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์นอกกรอบเขตโทษของเจริญศักดิ์
โยนเข้าไปหน้าประตูแล้วเตะอ้าออกมาขวาให้กับเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์มีช่องไปซัด โอ้โหดูครับ
วงษ์กรที่อัดด้วยขวาแบบเต็มๆบอลผ่านมือวรวุฒิศรีสุภาเข้าไปแบบหมดสิทธิ์เซฟจริงๆและจบเกมสมุทรปราการถล่มท่าเรือไปหกประตูต่อสาม
ยิงแม่นจริงๆครับลูกนี้ ป้าตะกายสุดตัวแล้วครับแต่ว่าลูกนี้ต้องชมจริงๆครับชมเจริญศักดิ์วงศ์กรครับว่าซัดลูกนี้แม่นมากทางสมุทรปราการนั้นเอาชนะการท่าเรือไปหกประตูต่อสามครับออกมาขวาสุดให้กับเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์มีช่องได้ซัดลูกนี้โอ้โหดูครับ
โอ้โห
ยิงแม่นจริงๆครับลูกนี้วรวุฒิศรีสุภาหมดสิทธิ์เลยครับ ว่าตะกายสุดตัวแล้วครับแต่ว่าลูกนี้ต้องชมจริงๆครับชมเจริญศักดิ์ วงษ์กรครับว่าซัดลูกนี้แม่นมาก
โอกาสยิงครั้งที่สองในเกมนี้ตรงกรอบสองครั้งเป็นสองประตูเลยครับ ดูอีกทีครับ มีเควินบังอยู่แต่ว่าไม่ทันได้เข้านะครับ โอ้แต่กดลูกนี้ก็ต้องยอมนะครับ วางเท้ายิงดีมาก
อืมเควินไประแวงตัวด้านในนะครับไปเปิดพื้นที่ให้กับเจริญศักดิ์ วงษ์กรแล้วยิงลูกนี้ต้องชมครับว่ายิงดีจริงฮะหมดสิทธิ์เลยครับสำหรับวรวุฒิศรีสุภา
ตีลังกาฟาดแบบตะกร้อบ้านเราต้องยกให้ลูกนี้ยานนิค
ปล่อยให้กับ โอ้โหนนเปิดเข้าไป
โบลี่กองหน้าของการท่าเรือ
แล้วมงย้อนเข้ามายานิกโบลี่ฟาลูกนี้หนึ่งศูนย์ไปเลยครับ
เอฟซีที่ฟาดใส่สุพรรณบุรี เอฟ ซีและเป็นประตูชัยหนึ่งประตูต่อศูนย์ช่วยให้ท่าเรือเก็บสามแต้มไปแบบเจ็บแสบ
เป็นประตูสุดสวยแล้วครับของยานิกโบลี่ ปกรณ์ปล่อยให้กับนิติพงษ์เสลานนท์เปิดเข้าไปแล้วมงย้อนเข้ามายานนิค โบลี่ฟาลูกนี้หนึ่งศูนย์ไปเลยครับเป็นประตูสุดสวยอีกแล้วครับของยานนิค โบลี่
โอ้โหลูกนี้พาทริกเดโต้ครับยิ้มเลยครับบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นครับจังหวะนี้ของยานิกโบลี่ครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้เราเห็นประตูของยอดรักนาเมืองรัก
ครับ
แต่ลูกนี้ครับของยานนิค โบลี่ก็สวยสดงดงามครับ
นี่เป็นจังหวะ โยนเข้าไปครับตรงนี้ของทางนิติพงษ์เสรานนท์แล้วชงเข้ามาตรงนี้วรุษนามเวทแล้วเป็นยานิกโบลี่กระโดดฟาดสวยเหลือเกินครับ นี่ฮะโอ้โหด้วยซ้ายยานิกโบลี่
สวยกว่านี้มีอีกไหมครับเนี่ยโอ้โหคือฟาดแบบนี้เลยครับ
แบ็คขวาแต่ปั่นโค้งๆด้วยซ้ายต้องเขาเลยสันติภาพจันง่อมแบ็คขวาจากบีจีปทุมยูไนเต็ดที่ล็อกแล้วปั่นด้วยซ้ายเข้าไปอย่างสวยงามให้ทีมขึ้นนำสี่ประตูต่อศูนย์
มองทางขวามาแล้วครับเติมขึ้นมาสันติภาพจันงอมแต่งเข้าซ้ายสันติภาพแล้วปั่นลูกอย่างสวยเลยครับ โอ้เป็นประตูนำห่างสี่ศูนย์แล้วมาครับมิซึรุมารุโอกะ มองทางขวามาแล้วครับเติมขึ้นมาสันติภาพจันงอมแต่งเข้าซ้ายสันติภาพแล้วปั่นลูกอย่างสวยเลยครับโอ้เป็นประตูนำห่าง สี่ศูนย์ และมีลุ้นประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์แน่ๆครับ
โอ้โห สวยสุดๆเลยครับ ลูกยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้ของสันติภาพจันงอมนะครับ และก็เป็นประตูแรกในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวด้วยนะครับ โอ้โห งดงามเหลือเกินครับ ไม่รู้จะเซฟยังไงครับ ทางปฏิวัติครับ จ่ายมาครับ มารุโอกะครับ แล้วก็ล็อกเข้าซ้ายครับ แล้วก็ปั่นโค้งๆจังหวะนี้ครับ โอ้โห บอลนี้เสียบตาข่ายสุดสวยเลยครับ ลูกยิงของสันติภาพจันงอม
ปีนี้โดดเด่นสุดๆสำหรับชิดชา ชิตชนก ไชยแสนสุรินธรในเกมที่พาสวัสดิ์แคทบุกเฉือนแบงคอกสามประตูต่อสองเขาหาวอลเล่แบบไม่ต้องจับบอลผ่านมือไมเคิลฟอลเกสการ์ดเข้าไปแบบสวยสุดๆ
จีดีคันยุกมองแล้วครับแล้วเปิดโด่งมาลูกนี้ชิดชนกขึ้นไปมงจังหวะแรกยังได้อยู่ยิงอีกทีนึงแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหยิงลูกนี้นี่เหลือรายจริงๆครับชิดชนกครับยิงให้กับนครราชสีมามาสด้า เอฟซีขึ้นนำสามต่อสองครับ
ดูภาพช้าครับบอลจากจีดี้ครับมงแย่งกันระหว่างชิชนกกับพีรพัฒน์แล้วก็โอ้โหหันกลับมาเจอลูกบอลแล้วหวดโครมเดียวหายเลยครับดูครับนี่ครับโอ้โหสวยจริงๆครับ
วอลเล่ลูกนี้นี่ไม่ง่ายจริงๆครับมุมตรงนั้นครับแล้วบอลไม่มีตกพื้นเลยครับโอ้โหหันมาเจอแล้วใส่เต็มๆเลยครับแล้วนี่ครับโอ้โห
ยิงเต็มข้อล้อเต็มแข้งต้องยกให้คนนี้สุพรปีนากาตาโพที่ตัดบอลจากกลางสนามได้แล้ววิ่งมาอัดด้วยขวาแบบเต็มๆให้
ไว้โอกาหมุน อู้แต่ให้เสี่ยงเจอตัดสุพรยิงโลกเต้โอ้
เอส ซีจี
ย
เมืองทองขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์หมดสิทธิ์ที่ทศพรศรีเรืองจะเซฟจริงๆก่อนที่จะจบลงด้วยชัยชนะของทีมเยือนสามประตูต่อสอง
โอ้ ยลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับดูสิครับ สุดๆครับ เฮสดึงไว้โอกาหมุนครับ อู้แต่ให้เสี่ยงเจอตัดสุพรยิงโลกเต้โอ้ยโอ้ยลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับดูสิครับ สุดๆครับ
โอ้โห ยิงมานี้เหลือเกินครับโอ้โหใครจะคิดเลยครับ โอ้กดมาตรงนี้โอ้โหสามสิบกว่าหลาครับโอ้โหหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดปีนี้ยิงทั้งระยองทีมอันดับสุดท้ายแล้วก็รองสุดท้ายเลยนะครับดูครับยิงกดมาตร้งนี้โอ้โห
โอ ย
กดเต็มเต็มตรงนี้โป ฮุกแบบนี้นี่เนี่ยครับ ก้มแล้วอัดตรงนี้โอ้โหไปไม่ถึงจริงๆนะครับทศพรต้องยอมจริงๆครับ
โอ้โหดูมุมนี้ดีกว่าครับคุณเกิดชัย ตุ้มโอ้โห
โอ้โหถ้าดีใจเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะครับ
ลูกฮาฟวอลเล่สุดสวยอีกลูกต้องยกให้ลูกนี้ของเสือเฒ่าอย่างดาแกรนบอสโควิดที่ยิงใส่สุโขทัยเข้าไปอย่างสวยงามปิดกล่องให้โปลิศเทโรเอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์ ปิดท้ายที่จังหวะปั่นโค้งๆของโชติภัทร
ยาให้ไปตามทางโชติพัฒน์ ดวลกับสุพจน์
พุ่มแก้วที่ลากตัดเข้าในก่อนจะปั่นด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยงามช่วยให้สิงห์เชียงรายขึ้นนำตราดเอฟซีสองประตูต่อหนึ่งและบุกไปชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง
อ้อมหลังไปแล้วครับตัดเข้าในมา แล้วลองยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ สุดๆเลยครับโชติพัฒน์พุ่มแก้วครับประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์รออยู่ครับลูกนี้ปุริยาให้ไปตามทางโชติพัฒน์ดวลกับสุพจน์ อ้อมหลังไปแล้วครับตัดเข้าในมาแล้วลองยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหลูกนี้ สุดๆเลยครับโชติภัทร พุ่มแก้วครับประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์รออยู่ครับลูกนี้
สุดยอดจริงๆครับประตูนี้ครับของทางโชติพัฒน์นะครับโอ้โหยิงด้วยขวานะครับคมกริบเลยครับบอลโค้งนี่เสียบสามเหลี่ยมเป็นประตูสวยงามสุดๆเลยครับให้ทางเชียงรายขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
งามหยดย้อยจริงๆครับโชติภัทร พุ่มแก้วครับ
แล้วก็เป็นประตูที่สี่ในไทยลีกฤดูกาลนี้ของทางโชติภัทรด้วยนะครับ
และนี่คือสิบประตูที่ทาง ZENSE Football คัดเลือกมาให้ได้ชมกันอีกครั้งแต่ละประตูต้องบอกว่างามหยดหมดกัดกันเลยทีเดียว ZENSE Football